โอ้วันแห่งการส่งแก๊ปของแท้ วันนี้คันอะไรที่ขายดีที่สุดคะ วันนี้โทรกันมานะคะโทรศัพท์ช่วงเที่ยงนะคะสายไหมกันเลยทีเดียวช่วงเที่ยงวันนี้ส่งแก๊ปส่งไปรษณีย์เยอะสุดก็
ไอ้
number 1คันกอริล่าหมาป่ากอริล่าที่รอกันมาตั้งแต่เดือน
โอ้
1นี่ที่เขาสั่งอันเนี้ยเมื่อเช้าหนูส่งไปแล้ว3คนเนาะก็คนละ4คัน5คันแหละส่งแก๊ปกับพี่คนนี้เขาสั่ง5คัน
อ่า
ไหนๆก็ ขอเราก็จะเช็คคันให้ทุกคันนะคะแต่ว่าเดี๋ยว เช็คสดให้ดูสักคันหนึ่งว่าทำไมมันถึงเป็นคันหน้าดินที่ขายดีนาทีนี้นะคะเพราะว่าราคามันไม่แรงเนาะเหนียวแล้วก็ได้ด้ามก๊อกเคลือบแล้วข้อสำคัญคือ
นี
ท้ายออโรรา
่
มีแหวนแต่งออโรรานะจ๊ะวิบวับวิบวับนะ แป๊บนึงนะนึกไม่ออก
มาแรงมากเลยครับตัวนี้ วันนี้นี่ออกไปน่าจะเกือบ40 คันได้แล้วมั้งเนี่ย
ไม่นับเมื่อวานที่หนูแอบขายไป
อ่า
ก็เหมือนเดิม weight 15-30แต่หนูว่า action จริงๆอ่ะมันแข็งแต่มันไม่กระด้าง ดูดิ มันพอๆกับไดโนแหละเอาจริง แต่คนก็ชอบตัวนี้เพราะว่ามัน spin เหยื่อได้ไกลกว่านะคะแล้วก็สวยด้ามสวยอ่ะงัดสิจ๊ะ งัดหน่อยงัดหน่อย มันต้องสุดขนาดนี้ไหมคะเนี่ย นะ
อือฮึ
ราคาโปรเดิมนะคะแจ้งโปรเหมือนเดิมนะจ๊ะ spinning มี8 9 10 weight เดียวกันหมดเลย8ฟุตคันละ890 บาท9ฟุต990 บาทแล้วก็อันเนี้ย เขาเรียกว่า น้ำมาแล้ว weight ความยาวที่ขายดีสุด10ฟุตเนี่ยออกเยอะสุดนะตอนนี้นะใกล้หมดแล้วด้วยนะคะเหลือไม่ถึง20คันแล้วนะ ความยาวคัน10ฟุตเนี่ยอยู่1,090 บาทนะคะค่าส่งไปรษณีย์ครั้งละ100 บาทนะคะแต่ถ้าเกิน5คันเนี่ยขอ EMS เป็น200นะคะพี่แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพส่งแก๊ปได้ นะจ่ายค่าแก๊ปตามระยะทางนะคะก็โอนแค่เฉพาะค่าคันเบ็ดอันนี้พี่เขาจัดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเช็คทุกคันแล้วก็แพ็ครอแก๊ปมารับนะคะไม่เกิน1ชั่วโมงถ้าส่งแก๊ปในกรุงเทพเนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงหลังโอนเงินรอรับของได้เลยนะคะ ดูความสวยกันใกล้ๆ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเคลือบแล้วเขาเคลือบมาให้ สายเขื่อนใส่คู่กับ D-Max 50 D-Max 40 ก็ได้ถ้าเป็นคัน9ฟุตนะคะ8ฟุตก็ใส่คู่กับ D-Max 30 ก็ได้ แต่เนี้ยจัดคันไปก่อนเพราะคันมันน้อยมากแล้วที่จะหมดนะคะนี่เดี๋ยวยังมีข้างหลังอีกเดี๋ยวก่อน อีกตัว number 2 ที่วันนี้ออกแก๊ปเยอะๆนะคะอีกตัวหนึ่งอ่ะโอเค ไปดีกว่า
รีบเลยนะบอกเลยนะว่ารีบเลยนะ
รีบนะ เนี่ย ส่งกันเป็นมัด เขาเรียกบ้องต้องเรียกว่าอะไรที่นี่เรียกว่าอะไร มัดแหนมอะส่งกันเป็นมัดแหนมอย่างเงี้ย
ส่งเป็นมัดๆนะครับไม่ได้ส่งเป็นคันๆ
ส่งกันเป็นมัดๆนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าถามว่าพี่ครับหมดนี่จะมาอีกเมื่อไหร่ตอบยากค่ะเพราะตัวเนี้ยหนูสั่งตั้งแต่เดือน 1นี่เดือนอะไรแล้วครับพี่
นี่เดือน11ก็10 เดือนเองนะกว่าจะมา
เพราะฉะนั้นตัวหน้าล็อตหน้าก็ปีหน้าประมาณเดือน 5เดือน 6ขึ้นนะคะก็อันนี้จะ Happy New Year อยู่แล้วเพิ่งจะมานะคะโอเคไปแล้ว